สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราจะมารีวิวขนมกระดาษกันครับ
โอเคครับ แกะเลยครับ
แกะไม่ได้
แกะไม่ได้ มาแม่ช่วยแกะครับ อ่ะขนมกระดาษมันเป็นยังไงนะ
มันเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อแล้วเขากินกันยังไงนะครับ
เป็นแบบนี้ครับเป็นจริงๆครับ
ลองสิ นี่อันหนึ่งนี่ซื้อมาจากไหนนะ อันนี้ซื้อมาจากไหนนะ อ้าวกินกระดาษได้ด้วยเหรอ รสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
อ๋อ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
กินกระดาษได้ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห คนอะไรกินกระดาษ อร่อยไหมล่ะ
ด้วยนะ บ๊ายบาย
โอเค เจอกันใหม่นะ